หัวใจให้สำหรับงานนี้
ครับ
ชมมวยครับ
และที่สำคัญตอนนี้คนกลัวเมียอย่างเสี่ยวุฒิวีเคเขาใหญ่ก็ตามไปอยู่หลังดีเจด้วยเช่นเดียวกัน
ดูนะครับ เข่าเจอเข่าแล้วครับเข่าดวลเข่าครับ ต่างสายต่างศึกนะครับ142 ปอนด์ครับปากหัวตัวเท่าเลยครับ นี่ก็จากภาคใต้ด้วยกันทั้งคู่ครับ มาขึ้นเวทีในรายการมวยนัดยิ่งใหญ่นะครับคืนนี้นะครับรวมพลคนปราจีน แต่บอกว่าเนี่ยครับมีแต่หัวกะทิทั้งนั้นแหละครับ
จากคู่นี้นะครับปิดท้ายจะ141นะครับแล้วก็ไม่ดูไม่ได้ ตะเภาแก้วสิงห์มาวินกับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะ141 ปอนด์ปิดท้ายรายการ
ไม่ต้องรีบครับ 22:40 นาทีครับ ไม่ต้องรีบครับ เหลือกี่คู่ช่วยนับหน่อยครับ
น่าสนใจคุณเจ้าชาย หน้าจอของแฟนเพจ Facebook มวยเด็ด789นะครับ ต้องบอกว่ายอดไม่ตกเลยครับ
ครับ
เชื่อว่าน่าจะนู่นเลยครับถึงคู่สุดท้ายครับ
คือคู่มวย
ดึกแค่ไหนก็ไม่หลับนะครับ
นี่เข้มข้นขึ้นไปเรื่อยครับนี่เป็นครึ่งทางในช่วงหลังนะครับ คู่ที่5ครับ ช่วงหลังนี่มี9คู่ครับ ดูคู่นี้ก่อนครับถีบซ้ายครับกระดูกมวยประสบการณ์มวยครับอยู่ที่หรั่งขาวครับ สดแรงขึ้นมาก็คือเฮอร์คิวลิสครับแม่ออกซ้ายหน้าสวย กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวนี่เป็นกรรมการยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทยคนล่าสุดเลยครับ
จากเฮอร์คิวลิสหลังขาวแล้วจะเป็นเสาโทกับประตักเพชรเสาเอกกับเพชรไพลินดีเซลเล็กกับกองชัยและตะเภาแก้วกับยอดเหล็กเพชรไม่ดู เสียโอกาส มากๆทีเดียว
ถือว่าพลาดเลยครับ หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับจากภูเก็ตครับนำทัพมาเองเลยครับ ทางด้านของเพชรไพลินกับประตักเพชรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นดีเซลเล็กกับก้องชัยครับนี่ก็ไม่ดูไม่ได้ครับคู่ปิดท้ายคืนนี้ครับ ตะเภาแก้วครับให้ทางด้านของยอดเหล็กเพชรแก้มือล้างตาอีกทีครับ
เริ่มมีหมัดฮุกหมัดตบแล้วนะครับทั้งคู่โอ้ย การตกไม่ได้ครับ เมื่อสักครู่ซ้ายหน้าของหรั่งขาวครับ เข้าโหนกแก้มแล้วนะครับเฮอร์คิวลิส
คือมีแข้งแล้วมีหมัดตามมาด้วยครับ ยันลูกนี้ ไม่มีเชือกนี่หล่นเลยครับ ถีบแรงมาก นี่เป็นยกแรก ซ้ายอีกแล้วแม่เจ็บเฉียดครับ ตวัดซ้ายผ่านไปครับหลังขาว
มันช่างหาคู่ได้เหมาะเหมือนจริงๆครับรูปร่างโครงสร้าง เอาละครับ อ่ะพักสักครู่
ครับ ท่านผู้ชมใจเย็นๆนะครับ คู่นี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับของรวมพลคนปราจีนคืนนี้ครับ ที่จะต้องถึงใจถึงอาวุธ เอาละครับถึงตัวแล้วครับทางด้านของเฮอร์คิวลิสนะครับช่วงพักยกที่ผ่านมาเสียบใกล้ลงไปนะครับเอาละครับก่อนได้แล้วคุณเจ้าชาย
เริ่มตีกันแล้วครับ ดันหน้าขวางหน้าครับ ไม่มีจังหวะก็แยกออกมาครับกรรมการ
แฟนๆที่ชอบมวยเข่าดูคู่นี้โอ้โห มีหักศอกสั้นด้วยครับเฮอร์คิวลิสจะเอาคืน หรั่งขาวก็จะศอกเหมือนกัน ครบเครื่องเลยครับแบบนี้ ไม่ถนัดครับใกล้เชือก กรรมการดึงออกมา
กลางเวทีครับ ไม่ต้องเร่งนะครับไม่ต้องเร้าแล้วนะครับหรั่งขาวมาซ้ายหน้ามา นั่นแหละครับยักคิ้วเหลียวตาครับท้าทายเชิญชวนแล้วคุณเจ้าชาติ
โยกโยกยาวๆแต่ว่าโยกเป็นมวยนะครับ ไม่ใช่โยกโยกเยกนะครับ โยกของจริงเป็นมวยครับ วิทยาเพชร40,000ครับลงมาแล้ว อ้าวตีบครับ หลังขาวนี่เพชรยินดีแน่นอนครับซ้ายอ้าวแลกกันคนละแข้งครับ
สายมาสายคืนนะครับ สายหน้าขวาหลังครับ นี่โอ้ยเจอบาดฮุกซ้ายครับเฮอร์คิวลิสครับโอ้โห
เป๋
ว่า
เลยนะครับ
มีอาการเลยโอ้
เป๋เลย ไปเลยครับโอ้โห
นับ 2 3 4 5 6โอ
ดูสิครับ ดูสิครับเรียบร้อยครับ
้
50,000ครับเฮียจี
เหลือเชื่อเลยครับ